ผลลัพธ์ก็น้ำนมเยอะมากแล้วก็ข้นมากค่ะ น้องดูน้ำหนักตัวน้องนี่เลยค่ะ
ตอนให้นมคุณแม่ทานน้ำหัวปลียี่ห้อไหนคะ
ตอนให้นมนะคะมามีทานมิลพลัสค่ะ ตอนนี้ก็ให้นมน้องมาครบ1 ปีแล้วค่ะ ซึ่งจริงๆเราก็ทานมาตั้งแต่คนโตเลย คนโตนี่ก็ให้นมมา3 ปี 7 เดือนเลย
คุณแม่รู้จัก Milk Plus and More ได้ยังไงคะ
ตอนแรกเนี่ยแม่ไปเดิน BBB เนาะก็เลยเจอก็เลยซื้อที่ BBB มาหลังจากนั้นแม่ก็ไปซื้อตามพวกซูเปอร์มาร์เก็ตอะค่ะล่าสุดนี้ก็ไปซื้อมาที่ท็อปค่ะที่ท็อปก็มีค่ะ
ทำไมถึงเลือก Milk Plus and More คะ
เพราะว่าแม่ชอบรสชาติของเขาค่ะทานง่ายแล้วก็ด้วยความที่แม่เนี่ยจะไม่ชอบรสชาติที่หวานมาก โดยเฉพาะด้วยเราทำอาหารให้ลูกเราก็เลยจะติดจืดนะคะ บางแบรนด์เนาะก็จะมีรสหวาน
คุณแม่ทานมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ทานมาตั้งแต่จริงๆเริ่มทานมาตั้งแต่ก่อนที่จะคลอดน้องค่ะแม่ก็เตรียมตัวทานมาเพราะว่าแม่เชื่อว่าอย่างหนึ่งคือมันจะช่วยทำให้น้ำนมเข้มข้น
อยู่นิ่งค่ะแม่ แล้วคุณแม่ทานรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ชอบนะคะแล้วก็แม้กระทั่งบางทีที่เรากระหายนะคะช่วงแรกๆหลังคลอดเนี่ยเหนื่อยเพลียมากก็กระหายก็ได้มิวพลัสเนี่ยแหละค่ะเป็นตัวช่วยช่วงตั้งครรภ์นะคะก่อนที่จะคลอดแม่ก็ทานประมาณวันละ1 ขวดค่ะแต่ว่าหลังคลอดก็เช้ากลางวันเย็นค่ะก็3 ขวดเลยก็แล้วแต่ว่ายิ่งถ้าเกิดว่ากระหายบางทีแม่ก็หยิบขึ้นมาทานแทนค่ะ
แล้วผลลัพธ์ล่ะคะคุณแม่น้ำนมเยอะไหมเอ่ย
ผลลัพธ์ก็น้ำนมเยอะมากแล้วก็ข้นมากค่ะน้องดูน้ำหนักตัวน้องนี่เลยค่ะทานอิ่มกินอิ่มนอนหลับดีมากเลยค่ะ
คุณแม่ช่วยฝากอะไรถึงแม่ๆที่ยังไม่เคยทาน Milk Plus and More ได้ไหมคะ
ก็อยากให้ลองนะคะบางครั้งหลายๆคนคิดว่าการทานน้ำหัวปลีเครื่องดื่มหัวปลีนะคะอย่างของมิวพลัสเนี่ยหลายๆท่านเข้าใจว่าเป็นเพียงแค่ช่วยให้น้ำนมมากแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขายังมีสารอาหารที่ช่วยบำรุงให้ทั้งแม่และลูกเนี่ยได้แข็งแรงค่ะน้องก็จะน้ำหนักตัวดีนะคะแล้วก็แข็งแรงค่ะ
ขอ3 คำเกี่ยวกับ Milk Plus and More ได้ไหมคะ
แม่ไม่โทรมและลูกแข็งแรงค่ะ
คุณแม่เป็นกำลังใจแม่ๆที่กำลังตั้งครรภ์ใกล้คลอดแล้วแล้วก็ให้นมอยู่หน่อยได้ไหมคะ
ก็อยากจะให้กำลังใจแม่ๆนะคะบางคนหลายๆคนหลายๆท่านเนี่ยเพิ่งจะมีลูกครั้งแรกเนาะก็กังวลเหมือนกันตอนแม่เองก็กังวลว่าเอ๊ะจะมีน้ำนมไหมอยากจะบอกว่าไม่ต้องกังวลเลยค่ะไม่ต้องเครียดนะคะเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมเนาะแล้วก็อย่างเช่นมิวพลัสเนี่ยค่ะก็ให้ดื่มก่อนที่จะคลอดได้เลยเตรียมตัวไปก่อนเลยแล้วก็หลังคลอดก็พักผ่อนให้พอนะคะหน้าที่อื่นให้คุณพ่อช่วยเลยค่ะบ้านนี้คือคุณพ่อเต็มที่เลยส่วนแม่ให้นมแล้วก็นอนแล้วก็ดื่มมิวพลัสค่ะ
คุณแม่ช่วยแชร์ประสบการณ์หลังคลอดหน่อยได้ไหมคะคุณแม่มีภาวะซึมเศร้าหลังคลอดบ้างไหมคะ
ท้องที่2เนี่ยไม่มีค่ะแต่ท้องแรกเนี่ยแม่มีอาการซึมเศร้าหลังคลอดค่อนข้างรุนแรงเลยแต่พอมาท้องที่2เนี่ยอาจจะเป็นเพราะเราเตรียมตัวเตรียมใจดีแล้วก็เราก็เริ่มมีประสบการณ์แล้วก็รู้แล้วว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิดแล้วก็หลายๆอย่างเราก็ฝากคุณพ่อเนาะให้คุณพ่อช่วยดูแลคุณตาคุณยายก็เข้ามาช่วยมากขึ้นก็เลยง่ายขึ้นค่ะแต่โดยส่วนตัวเลี้ยงลูก full time เลย24 ชั่วโมง ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะแม่
อร่อยมากอร่อยมากๆเป็นรสชาติที่แบบกำลังดีไม่หวานแล้วก็ไม่เปรี้ยวอร่อยมากทานง่ายมากค่ะ
ขอ3 คำให้ตัวนี้หน่อยไหมคะ
หม่ำแล้วฉ่ำค่ะ